ณหมู่บ้านโคอีเกิง มีหญิงสาวต่างถิ่นคนหนึ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน เธอชื่อว่าบัวสวรรค์ และเชื่อผมเถอะครับว่า ชื่อของเธอนั้นน้อยไปเสียด้วยซ้ำเมื่อเทียบกับรูปโฉม บัวสวรรค์สวย สวยเหมือนรูปวาดที่ไม่มีที่ติ ผิวพรรณขาวผ่องเหมือนงาช้าง เส้นผมดำขลับยาวสลวยถึงกลางหลัง กลิ่นกายหอมกรุ่นเหมือนดอกไม้ป่าตลอดเวลา ใครเดินผ่านเป็นต้องเหลียวหลังมองจนคอแทบเคล็ด ไม่ใช่แค่ความสวยนะครับ กิริยามารยาทก็เรียบร้อยดั่งผ้าพับไว้ พูดจาไพเราะอ่อนหวาน จนคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านต่างพากันเอ็นดู ยกให้เป็นแม่ศรีเรือนตัวอย่าง และคนที่โชคดีที่สุด หรืออาจจะโชคร้ายที่สุดก็คือ ทิดกล้า ชายหนุ่มซื่อๆจิตใจดี ขยันทำมาหากินประจำหมู่บ้าน กล้าตกหลุมรักบัวสวรรค์ตั้งแต่แรกเห็น เขาเพียรพยายามตามจีบ คอยดูแลหาบน้ำผ่าฟืนให้ จนในที่สุด ดอกฟ้าก็โน้มกิ่งลงมาหาหมาวัด บัวสวรรค์ตกลงปลงใจแต่งงานกับทิดกล้า ท่ามกลางความอิจฉาตาร้อนของหนุ่มๆทั้งตำบล งานแต่งงานถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมสุข ทิดกล้ายิ้มแก้มแทบปริ เขาประกาศก้องว่า เขาคือผู้ชายที่โชคดีที่สุดในโลกที่ได้นางฟ้ามาครอบครอง แต่ท่ามกลางเสียงโห่ร้องยินดีนั้น มีเพียงไม่กี่คนที่สังเกตเห็นความผิดปกติเล็กๆน้อยๆ ในขณะที่ขบวนขันหมากแห่ผ่านศาลพระภูมิประจำหมู่บ้าน บัวสวรรค์ที่เดินกางร่มอยู่นั้น จู่ๆเธอก็หยุดชะงัก สีหน้าซีดเผือด และรีบเดินเลี่ยงลงไปเดินบนพื้นหญ้าแฉะๆข้างทาง แทนที่จะเดินผ่านหน้าศาลดีๆ หรือแม้แต่ตอนที่พระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์ ทุกครั้งที่เสียงสวดดังกังวานขึ้น ร่างกายของเจ้าสาวแสนสวยจะกระตุกเบาๆ เหมือนคนโดนของร้อนนาบที่ผิวหนัง แต่เธอก็กลบเกลื่อนด้วยรอยยิ้มหวานหยาดเยิ้ม จนไม่มีใครติดใจสงสัย ทิดกล้าหารู้ไม่ว่า ดอกไม้ที่เขากำลังประคองเข้าเรือนหอนั้น แม้เปลือกนอกจะดูสดสวยเหมือนเด็ดจากสวรรค์ แต่รากของมันอาจจะหยั่งลึกไปถึงขุมนรก และในคืนนี้เมื่อประตูเรือนหอปิดลง เหยื่ออันโอชะก็ถูกจัดวางลงบนพานทองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรื่องราวความสยองขวัญภายใต้ใบหน้านางฟ้าจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อในตอนหน้าครับ กลับมาเปิดตำนานอาถรรพ์กันต่อครับ จากงานแต่งงานที่ใครๆก็อิจฉา ผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน เรือนหอที่ควรจะอบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งความรัก กลับเริ่มส่งกลิ่นแปลกประหลาด กลิ่นที่เหมือนดอกไม้เน่าผสมกับคาวเลือดจางๆ ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจครับ ทิดกล้า ชายหนุ่มที่เคยร่างกายกำยำล่ำสัน ผิวสีทองแดงจากการทำงานหนัก ตอนนี้กลับดูเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ร่างกายของกล้าซูบผอมลงอย่างรวดเร็ว แก้มตอบจนเห็นโหนกนูน ขอบตาดำคล้ำลึกโหเหมือนคนไม่ได้นอนมาเป็นเดือนๆ ผิวพรรณที่เคยสดใส กลายเป็นสีซีดเหลืองเหมือนกระดาษเก่า กล้าไม่มีเรี่ยวแรงแม้แต่จะยกจอบเสียม เขาได้แต่นั่งซึมกระทืออยู่บนแคร่หน้าบ้าน เหม่อลอยเหมือนคนไร้วิญญาณ แต่สิ่งที่สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงคือ บัวสวรรค์ครับ เธอกลับดูสวยเปล่งปลั่งขึ้นผิดหูผิดตา ผิวพรรณมีน้ำมีนวล แก้มแดงระเรื่อเลือดฝาด ดูอ่อนเยาว์ลงทุกวัน ราวกับว่าเธอได้ดูดกลืนพลังชีวิตของสามีมาเป็นอาหารประทังความงาม ไม่เพียงแค่นั้นครับ บรรยากาศรอบๆเรือนหอก็เริ่มวิปริต สัตว์เลี้ยงในบ้านทยอยล้มตายโดยไร้สาเหตุ ไก่ในเล้าถูกพบเป็นซากแห้งๆ เหมือนโดนสูบเลือดจนหมดตัว หมาที่เคยเห่าเฝ้าบ้าน ตอนนี้กลับหอนโหยหวนทุกคืน แล้ววิ่งหนีหางจุกตูดไปหลบใต้ถุนบ้านอื่น ไม่กล้าเข้าใกล้เรือนของเจ้านายตัวเอง แม่ของทิดกล้า ซึ่งเป็นคนแก่ที่ผ่านโลกมามาก เริ่มรู้สึกไม่ดีกับลูกสะใภ้คนนี้มาพักใหญ่ คืนหนึ่ง ในคืนวันโกนที่ดวงจันทร์ถูกเมฆบังจนมืดมิด แม่ของกล้าแอบย่องไปดูลูกชายที่ห้องนอน โดยความเป็นห่วงที่ลูกป่วยออดๆแอดแอด ผ่านร่องแตกของฝาผนังไม้ แสงตะเกียงสลัวสลัวส่องให้เห็นภาพที่ทำให้หัวใจคนเป็นแม่แทบหยุดเต้น ทิดกล้านอนสลับสนิทอยู่บนฟูก แต่บนร่างของเขานั้นมีเงาดำทะมึนทาบทับอยู่ เงานั้นดูเหมือนร่างของผู้หญิง แต่มันใหญ่โตและบิดเบี้ยวเกินกว่าจะเป็นคนปกติ เงานั้นกำลังก้มหน้าลงไปที่ใบหน้าของกล้า ไม่ใช่การจูบด้วยความรัก แต่มันเหมือนกำลังสูดดมหรือดูดอะไรบางอย่างจากลมหายใจของลูกชาย เสียงหายใจของกล้าติดขัดเหมือนคนขาดอากาศ ในขณะที่เสียงจากเงานั้นดังฟืด ฟืด เหมือนเสียงงูสูดกลิ่นเหยื่อ แม่ของกล้าตัวสั่นงันงก รีบเอามืออุดปากตัวเองไม่ให้เสียงร้อง แล้วถอยกรูดออกมาจากจุดนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด ความจริงเริ่มปรากฏลางๆแล้วครับว่า สิ่งที่อยู่ในห้องนอนนั้น อาจจะไม่ใช่เมียที่ลูกชายรัก แต่เป็นปรสิตที่กำลังกัดกินชีวิตของเขาอย่างช้าๆ เวลาของทิดกล้าเหลือน้อยเต็มที หากไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย เขาคงต้องแห้งตายคาที่นอนในไม่ช้า แต่ใครล่ะ ที่จะมีอำนาจพอที่จะกระชากหน้ากากนางฟ้าจอมปลอมนี้ได้ พบกับบทสรุปของการล้างอาถรรพ์ได้ในตอนจบครับ เดินทางมาถึงบทสรุปของตำนานนางฟ้าซาตานกันแล้วครับ ความสวยงามที่ฉาบเคลือบยาพิษกำลังจะถูกเปิดเผย วินาทีแห่งความเป็นความตายของทิดกล้ามาถึงแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นเหมือนสวรรค์อย่างเมตตา หลวงตาคงพระธุดงค์ผู้มีตาทิพย์และแก่กล้าวิชาอาคมเดินธุดงค์ผ่านหน้าบ้านของทิดกล้าพอดี ทันทีที่หลวงตาก้าวเท้ามาหยุดที่หน้าประตูรั้วท่านก็ชะงัก สีหน้าเคร่งเครียดท่านหลับตาลงนิ่งแล้วเอ่ยกับแม่ของกล้าที่วิ่งออกมากราบว่า โยมบ้านนี้ไม่ได้มีแค่คนเป็นนะ กลิ่นซากศพมันเหม็นคลุ้งไปทั่วคุ้งน้ำขนาดนี้อยู่กันไปได้ยังไง แม่ของกล้าร้องไห้โฮเล่าเรื่องทั้งหมดให้หลวงตาฟัง หลวงตาคงพยักหน้าเข้าใจ ท่านล้วงลงไปในย่ามหยิบวัตถุชิ้นหนึ่งออกมา มันคือกระจกทองเหลืองโบราณที่ลงอักขระขอมไว้เต็มด้านหลัง โยมรับกระจกบานนี้ไป คืนนี้ตอนดึกสงัดยามที่สะใภ้ของโยมนอนหลับให้เอากระจกนี้ไปส่องดูหน้ามัน กระจกนี้คือกระจกสะท้อนกรรม มันจะสะท้อนความจริงที่ตาเนื้อเรามองไม่เห็น จำไว้อย่าให้มันรู้ตัวเด็ดขาด
คืนนั้นบรรยากาศเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจ แม่ของกล้ากำกระจกอาคมไว้แน่นมือสั่นเทาค่อยๆแง้มประตูห้องนอนลูกชายเข้าไป แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างเห็นร่างของบัวสวรรค์นอนหงายอยู่ข้างทิดกล้า เธอดูสวยงามหลับพริ้มราวกับเจ้าหญิงนิทรา แม่ของกล้ากลั้นใจ ยกกระจกขึ้นส่องไปที่ใบหน้าของลูกสะใภ้ทันทีที่เงาในกระจกปรากฏแม่เข้าแทบจะกรีดร้องออกมาแต่ต้องกัดริมฝีปากจนเลือดซิบ ภาพในกระจกไม่ใช่หญิงสาวหน้าตาสะสวยแต่มันคือภาพของซากศพเดินได้ที่ผิวหนังเหี่ยวย่นจนติดกระดูกผมเผ้าหลุดร่วงเป็นหย่อมๆดวงตาลึกโหลแดงฉานปากที่ฉีกกว้างถึงใบหูเต็มไปด้วยฟันแหลมคมสีดำสกปรก และที่น่าสยดสยองที่สุดคือลิ้นยาวเฟื้อยสีม่วงคล้ำของมันกำลังสอดเข้าไปในจมูกของทิดกล้าเพื่อดูดกลืนไอชีวิตสีขาวขุ่นออกมา พุทโธธัมโมสังโฆแม่ของกล้าเผลออุทานออกมาด้วยความตกใจ เสียงนั้นทำให้ปีศาจในร่างบัวสวรรค์สะดุ้งตื่นมันลืมตาโพลงคราวนี้ไม่ใช่ตาของมนุษย์แต่เป็นตาแดงก่ำดุร้ายเมื่อมันเห็นกระจกอาคมแสงสีทองจากกระจกก็สาดพุ่งเข้าใส่ร่างมันทันที กรีด เสียงกรีดร้องโหยหวนดังสนั่นหวั่นไหวไม่ใช่เสียงมนุษย์แต่เป็นเสียงหวีดแหลมที่บาดแก้วหูร่างงามของบัวสวรรค์เริ่มบิดเบี้ยวผิวหนังที่เต่งตึงเริ่มปริแตกหลุดร่อนออกมาเหมือนปูนกระเทาะเผยให้เห็นเนื้อในที่เป็นซากศพเน่าเฟะส่งกลิ่นเหม็นตลบอบอวนไปทั่วห้อง มันทนฤทธิ์ของกระจกอาคมไม่ไหวกระโจนหนีออกทางหน้าต่างหายวับไปในความมืดทิ้งไว้เพียงคราบน้ำเหลืองและกลิ่นสาบสางที่ต้องใช้เวลาล้างนานนับเดือน
ทิดกล้ารอดตายมาได้ราวปาฏิหาริย์แต่เขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาใช้เวลานานนับปีกว่าจะฟื้นฟูร่างกายได้ และภาพจำของเมียรักที่กลายร่างเป็นปีศาจก็ยังคงตามหลอกหลอนเข้าไปตลอดชีวิต คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวของทิดกล้าและนางฟ้าซาตาน สอนให้เราตระหนักได้ดีที่สุดว่า อย่าตัดสินหนังสือที่หน้าปก และอย่าหลงไหลในรูปกายภายนอก จนลืมพิจารณาถึงจิตใจข้างใน เพราะในโลกนี้ซาตานไม่ได้มาพร้อมกับเขาแหลมและสามง่ามเสมอไป แต่มันมักจะมาในคราบของสิ่งที่สวยงามที่สุด หอมหวานที่สุด เพื่อล่อลวงให้เราตายใจ แล้วค่อยๆ สูบกินชีวิตเราจนหมดตัว ก่อนจะเปิดรับใครเข้ามาในชีวิต อย่าลืมใช้สติเป็นกระจกส่องดูความจริงนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ขอให้คุณผู้ฟังนอนหลับฝันดี และระวังคนที่นอนข้างๆคุณให้ดีนะครับ สวัสดีครับ